บ้านอาหารนี่ครับ ให้
อันนี้มีแต่เฟืองอย่างเดียวกับแหนแดง
โอ้บ่บ่มีหัวอาหารเลยบ่ครับ
บ่บ่บ่มีเลย
โอ้มันก็ลดต้นทุนได้หลายเดะนี่ครับ แต่ว่าปลามันก็สิอ่าใหญ่ช้าแหน่
นี่จ้ะแหนจักหน่อย
แต่ว่ามันก็เป็นธรรมชาติแม่นบ่ครับ เพราะว่ามันให้ให้เฟืองให้แหนแดงเป็นพืชน้ำนะครับ เช้ามาก็อยู่จั่งซี้ติล่ะครับ
อยู่จั่งซี้แหล้ว
อ๋อ มีความสุขบ่อ้าย
หาหาซื้อบ่ได้เดะ
แม่นเดะเนาะครับ
มีเงินก็ซื้อบ่ได้เดะ
นี่แหละครับ แนวผมมัก ความสุขที่ไม่สามารถซื้อได้ด้วยเงิน แต่ละคนก็มีความสุขบ่คือกัน
บ่คือกันบ่คือกัน ได้เวลาก็ต้องไปเฮ็ดงาน
อืม บาดออกไปร้านตัดผมนี่จักโมงครับ คันอยู่ในสวนนี่
ถ้าแล้วเวียกประมาณสิบโมง
มันเป็นชีวิตที่มีความสุขแรงเนาะครับ เฮ็ดเกษตรไปนำ เฮ็ดงานประจำไปนำ เป็นนายเจ้าของไปเลยแม่นบ่ครับ
งานงานเจ้าของ
งานเจ้าของ อยู่สวนเจ้าของบัดนี้ โอ้ย มันม่วนเดะเนาะครับอ้าย ใช้ชีวิตบัดนี้ มันบ่ได้ดิ้นรนมากมายเนาะ
พูดถึงว่าหาความสุขมันก็จั่งซี้แหล้วนี่คือเขาเอิ้นความสุข
มันก็คนละแบบเนาะครับ
งานคนละแบบ
ผู้ใดมัก
อาจสิเมื่อย
เออ
เพลียอาจสิตากแดดตากหยังแต่ว่ามันก็ผ่อนคลาย
ก็ ก็เว้าง่ายง่ายก็คือเรามักจั่งซี้เราก็เลยเฮ็ดจั่งซี้ มันก็เลยเป็นความสุขของเราบัดนี้
คนเรามันก็มักคือกันผู้ลางคนก็มักบ่อยากตากแดดเนาะ
<laughs> มักบ่อยากตากแดดติ เราก็บ่ได้ตากแดดเบิดมื้อแม่นบ่ล่ะครับ โอ้ย ปลาบ่อนครับ ก่อนสิเฮ็ดไอ้เกษตรผสมผสานนี่อ้าย ใช้ ใช้เวลาในการวางแผนนี่โดนบ่ครับ
ก็บ่โดนเดะ
พอปีบ่ครับคิดอยู่เนี่ย
บ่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 ถึงบ่ถึงแนวเรา คิดว่าเราอยากเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้เราก็
มีการเตรียมการมาก่อนหน้านั้นแล้วแม่นบ่ครับ
ถามว่ามีบ่ก็มีแต่ปรึกษากับครอบครัวนี่แหล้วปรึกษากับแฟนกับหยังก็ว่าอยากเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้
อืม
ก็เลยหารถมาเจาะน้ำเจาะหยังซะก่อนถ้าเจาะน้ำได้ก็จั่งสิเฮ็ดจั่งซั้นนะถ้าเจาะน้ำบ่ได้ก็บ่เฮ็ดนั่นนะ
ครับ
เพราะพอดีบังเอิญมันเจาะน้ำได้
อืม พู้นครับระบบน้ำเพิ่น ระบบ ระบบน้ำโซลาร์เซลล์แม่นบ่ครับ
อืม
ไหลเบิดมื้อ
เบิดมื้อถ้ามันมีแดด
อยู่
ปัจจัยสำคัญ
คือสวนหม้องนี้บ่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยแม่นบ่ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีมีครับ
ใช้แต่ระบบพลังงานโซลาร์เซลล์
ใช้แต่โซลาร์เซลล์
ไฟก็โซลาร์เซลล์
แม่น
โอ้ย เบิ่งติล่ะครับ
ผลอย่างนี้จักหน่อยมันตัวน้อยนี่ล่ะคือที่ว่ามันผลบ่ได้เท่าเท่าที่ควรก็คือมันตัวน้อยนี่แหละ
เพราะว่าเราลดต้นทุนโดยการบ่ให้หัวอาหารบ่ครับ
หัวอาหาร
มันก็การเจริญเติบโตมันก็ช้าแหน่ แต่มันก็ใหญ่อยู่
ก็ใหญ่อยู่แต่ว่าใหญ่ช้าจักหน่อย
อืม การพูดถึงการเลี้ยงเพื่อขายนี่ก็คือต้องใส่หัวอาหารบ่ครับ
แม่นต้องเลี้ยงหัวอาหารแต่ว่าต้นทุนเรามันหลายอยู่แล้วสูงมันก็สิบ่ไหวจ้ะสำหรับเราอันนี้เราเลี้ยงไว้ถ้ากินครับเหลือเราจั่งขาย
มันสูงเลยเนาะครับ เบิ่งติล่ะครับ ลมพัดกอไผ่เย็นสบาย ข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลงนี่อยู่ในสวนเบิดติครับ
แม่นถ้าถ้าบ่เบื่อ
ครับบ่เบื่อ
ถ้าบ่เบื่อปลาเบื่อ
โอ้
เพิ่นว่ามันก็มีอยู่ก็กินตลอดนี่นะครับถ้าบ่ได้หลาย
ผมมักแรงเลยครับหนองนี่สานี่ มันคือจั่งหนองสาธรรมชาติเลยครับ มันขึ้นเองเลยแม่นบ่ครับ พืชแถวนี้ โอ้ นี่คือการให้
รอ
อาหารแม่นบ่ครับ
คือบอกง่ายซะมันมันลึงแล้วนะ
อ๋อ มันลึงแล้ว เราก็ต้องรอมัน นี่แหละครับพี่น้อง วิถีชีวิตของเกษตรผสมผสาน ตื่นเช้ามาก็ได้อยู่กับธรรมชาตินะครับ